ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่อีเวนต์ประจำเดือนตุลาคมของสมาคม Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling นะครับ กับ Battle of the Clan Welcome everyone, ladies and gentlemen. This is the October event called Battle of the Clans. Okay. ครับวันนี้นะครับ 4 คู่เน้นๆนะครับ เราจะได้รู้ผลสรุปแล้วนะครับว่าใครนะครับจะได้ไปเจอกับเพลงเบรกในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ในการชิงแชมป์ King of Thai Wrestling ครับผม ซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับในอีเวนต์สยามไฟเตอร์นะครับ เดือนหน้านะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมไปติดตามได้ที่เพจของ Top Dojo นะครับเอาละครับวันนี้นะครับ4คู่นะครับผมคู่ที่1นะครับเดี๋ยวเราจะ run การ์ดให้ทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้มีคู่อะไรบ้างนะครับคู่ที่1นะครับเป็น single match นะครับ1ยก15 นาทีนะครับเป็นการเจอกันแบบ warm up นะครับวงเล็บหรือเปล่า นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเฟรมเบรกนะครับ Revolution Squad นะครับส่งเข้าประกวดนะจะเจอกับชายผู้ไร้ซึ่ง clan วาสนานะครับ ขาดแคลน เป็นคำที่ เราควรใช้นะครับคู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันแบบสามเส้า Triple Threat Match นะครับแมตช์นี้ถ้าผมจะให้นิยามนะครับผมจะใช้คำว่า Revolution Squad Reunion ทำไมต้องใช้คำว่า Reunion เพราะจะมีอดีตสมาชิกจาก Revolution Squad นะครับที่ตอนนี้ไปอยู่ clan อื่นแล้วนะครับจะมาพบกันนะครับกับสมาชิกปัจจุบันของ Revolution Squad นะครับ Prince Benny JU และ Silver Bullet ครับ แฟนคลับ Hashtag ตอนนี้ที่ผมเห็นนี่ Hashtag มหาชัยนี่ถือว่าเป็นไวรัลนะครับมายังไงก็ไม่รู้นะครับคู่ที่3ครับ semi-final นะครับเป็นการเจอกันนะครับ1ต่อ1ในนัดสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ของบล็อก A นะครับถึงแม้ว่า2คนนี้จะไม่ได้ไปต่อในรอบชิงชนะเลิศแต่แน่นอนครับศักดิ์ศรีของ clan ตัวเองคำที่วิเคราะห์ เอิร์ธครับจากแบทคอมพานีครับผมจะพบกับคุมะจากไคจูครับ และคู่เอกครับผม นี่คือคู่เอกที่ทุกคนตั้งตารอคอยมาเป็นเวลาถ้าเราอยู่กับวงการมวยปล้ำไทยมานานเราจะรู้ว่า มันจะเป็นของ rare เนาะที่จะได้เห็น2คนนี้เจอกันแบบ1ต่อ1นะครับและใครที่มาวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับเพราะวันนี้เราจะได้ลงแมตช์สุดยอดแมตช์แห่งปีนี้นะครับผมบอกได้อย่างนี้เลยนะครับแมตช์ นัดสุดท้ายนะครับของทัวร์นาเมนต์ King of Thai Wrestling Block B ครับผมแบทคอมพานีคอนไลน์ครับผมโกลเด้นไทยกับพีนัท เอาละครับ นี่คือสี่คู่ที่จะเกิดขึ้นใน Battle of the Clans วันนี้นะครับอ่ะผมก็มีแค่คำถามเดียวที่อยากจะถามคุณผู้ชมทุกท่าน ทุกคนพร้อมยังครับ
ครับผม Are you ready?
Are you ready? เอาละครับ ไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับผม แมตช์แรกครับผมเป็นแมตช์ single match นะครับกำหนด 1 ยก 15 นาที ขออนุญาตแนะนำตัวฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับ ชายคนนี้ไปรออยู่แล้วในรอบชิงชนะเลิศในแมตช์ชิงแชมป์ King of Thai Wrestling เดือนหน้า มีคะแนนจากทัวร์นาเมนต์ 6 คะแนนเต็ม ไม่แพ้ใครชนะ 3 แพ้ 0 เขาคนนี้ครับกำลังเป็นที่ร้อนแรงให้กับแฟนๆมวยปล้ำชาวไทยอยู่ณขณะนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สมาชิกจาก Revolution Squad Flame ไร้ซึ่ง clan หรือที่แฟนๆเขาเรียกกันว่าขาดแคลนอันนี้คำพูดของคนดูนะครับคำพูดผมนะครับ The man without a clan, the man with a mystery mask, please welcome Wasa Now 30 นาที นักสู้คนที่หนึ่ง ตัวแทนจาก Revolution Squad Prince Club in the house Prince Benny นักสู้คนที่สอง ก็มาจาก Revolution Squad เช่นเดียวกัน จอมพลังเจ ยูและนักสู้คนที่สามคนสุดท้าย ตัวแทนจากไคจู เขาคือ สิงห์บู หนึ่งยก 30 นาที
One fall.
ฝ่ายน้ำเงิน Blue Corner 1 ใน 3 ของ Bad Company และในมุมแดง Red Corner จากไคจู คู มา นี่คือแมตช์สุดท้ายของ King of Thai Wrestling Tournament Rugby ในมุมน้ำเงิน1ใน3จาก Bad Company โกเลมท และในมุมแดง1ใน3จาก Bad Company เช่นเดียวกัน พี